อย่างความเครียดมันทำให้ร่างกายเรามันอักเสบอย่างที่บอกเนาะ
อือฮึ
แทนที่เราจะดีแบบ mental health ดีสุขภาพดีอะไรดีกลายเป็นแบบแย่ไปอีก คนไข้เป็นมะเร็ง เครียดมาก strict มาก ฉันจะต้องกินแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะว่าเขากลัวโรคจะแบบกำเริบถูกไหมคะ
อืม
แล้วกลายเป็นคนรอบตัวก็ depress ไปด้วย เพราะว่าเขาแบบเครียดแล้วดูไม่มีความสุขเลย ก่อนที่จะมีความรู้เรื่อง nutrition
อืม
กินผิดกินแบบเด็กๆเป็นคนที่เดินคีบมันหมู
อืม
บนหมูกระทะที่มันแบบเกรียมๆแล้วอะ
เรามากิน
แล้วมากินเป็นเด็กอ้วนมาก่อนค่ะเออ
เมื่อก่อนอ้วนเหรอแล้วทำไมอะไรที่ทำให้แบบเปลี่ยนจากเด็กจ้ำม่ำคนนั้นมาเป็น
คุณกำลังอยู่กับ Rocket Mind Empower Your Mind Embrace Your Journey พลังใจดีชีวิตก็พุ่งทะยาน
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นสาวสวยเลยครับแล้วก็ยังเป็นวัยรุ่นด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเธอเป็นนักกำหนดอาหารนะครับขอเชิญพบกับคุณปั้นปฏิมาจงยิ่งสิริครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปั้นครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมีคำถามครับคุณปั้นถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ในฐานะที่เป็นคนกำหนดอาหารเนี่ยแล้วเราก็เรียนทางด้านนี้มาในเรื่องของ
อืม
nutrition เนอะมีคำถาม
ค่ะ
สมมุติว่าเรากำลังเครียดกำลังเบื่อมีไหมกินอะไรที่ทำให้แบบมันหายเครียดมันหายเศร้ามันหายแบบมันช่วยในเรื่องของอารมณ์ของเราให้มันดีขึ้นถ้าบอกว่าอาหารสอดคล้องกับอารมณ์
อืม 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 ก็เอาเป็นตามหลักอาหารที่เป็น healthy แล้วกันเนาะ
อืมอืม
ก็คือจริงๆอยากให้กินอาหารหลากหลาย สมมติว่าผักผลไม้อย่างเงี้ยก็กินให้มันหลากสีมีห้าสี
อืม
เหมือน eating rainbow กินผักผลไม้รวมกันก็สีเขียว เหลืองส้ม สีแดง สีม่วง ฟ้า สีขาว ห้าสี ยิ่งกินสีเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้วิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระที่มันหลากหลายขึ้น
อันนี้ก็คือ
ก็ช่วย support
ผักผลไม้รวมกันห้าสี
ผักใช่ผักผลไม้รวมกันห้าสีแล้วก็แอบแถมให้ก็คือคนไทยและทั่วโลกอ่ะกินผักผลไม้ไม่พอไม่ถึงต่อวันหนึ่งวันควรกินอย่างน้อยสี่ทัพพี
อ่า ผักผลไม้
รวมกันแต่ว่าไม่ใช่แค่ผลไม้อย่างเดียวนะอืม
ผักด้วย
ผักด้วยอาจจะเป็นผักเป็นส่วนใหญ่สักสามทัพพีผลไม้อีกหนึ่งส่วนเงี้ย
อ๋อแล้วถ้ากินเยอะเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีในเรื่องของสารที่เขาบอกว่ายาฆ่าแมลงอะไรตกค้างอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืมก็ล้างให้สะอาด
ล้างยังไงให้สะอาดมีทริคไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเวลาปั้นใช้เองก็จะใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ
อืม
ล้างอื มแช่ก่อนสิบห้านาทีหรือล้างน้ำผ่านสิบห้าวิก็ได้
อืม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 โอเคผักสีขาวเนี่ยอะไร
อืมหอมใหญ่กระเทียม
อ๋อ
ใช้เท้า
อ๋อใช้มือได้ไหม
ใช้เท้าดีกว่าลองไหมล่ะโทษค่ะ
ทีนี้ และไอ้พวกเนี้ยสมมติเรากินผักผลไม้แล้วมันส่งผลยังไงทำไมมันถึงทำให้
อืม
อารมณ์ดี
ก็จริงๆมันมีทั้งวิตามินและธาตุที่หลากหลายเนอะบางทีเวลาที่เรา depress หรือเรารู้สึก นอยอะไรเงี้ยบางบางทีก็เกิดจากการที่เรากินอาหารไม่
อือฮึ
balance ด้วยเหมือนกันเป็น way หนึ่งแล้วกัน possible way การกินให้มันหลากหลายก็หนึ่งเรารู้สึกดีว่าเราได้ดูแลตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
สองตัวสารอาหารเนี่ยมันก็ช่วย support emotional
อือฮึ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือพวก antioxidant
อ
พวก phytonutrient
ื ม
ผักแต่ละสีมันจะมีสารอาหารไม่เหมือนกันแล้วกัน
อือฮึ
ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระของเขาก็แตกต่างกัน
อือฮึ
แบบกลไกข้างในอ่ะต่างกันในการลดการอักเสบต่างๆอืม
อือฮึ อืม
หรือร่างกายเรามันยิ่งเครียดยิ่ง depress มันก็ยิ่งมี stress มากขึ้นสารพวกอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกายก็เยอะขึ้นเนาะกลุ่มเนี้ยก็ไปช่วยลดได้อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้
อือฮึ
อ่ากินผักผลไม้สม่ำเสมอมันก็ทำให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้เราแข็งแรง อีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการกินโปรไบโอติกเหมือนกันก็คือจุลินทรีย์ดีนั่นแหละ
อืมอ้าวแล้วที่แบบเห็นเขาแบบอารมณ์เครียดเครียดแบบนี้ต้องกินของอร่อยชานมไข่มุกชาชีสอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม มันก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุละกันคือเราก็จะอารมณ์ดีแป๊บหนึ่งพอน้ำตาลตก moody อีกแล้วหิวน้ำตาลอยากกินของหวาน
อื
นะก็ไม่ก็ไม่ได้
ม
stable
อือฮึ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบอย่างปัจจุบันเขาก็จะเรียกเป็นเหมือน longevity life
อือฮึ
การที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในบั้นปลายชีวิต
อือฮึ
อ๋อแต่ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยบั้นปลายชีวิตเราจะสุขภาพดีไหมล่ะ ก็ไม่อืม
อืม อืม อืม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  ก็คือไปแก้ที่ต้นเหตุดีกว่า
อืมเปลี่ยนที่พฤติกรรมดีกว่า
อ่าเราก็อาจจะไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมานั่ง
ใช่ก็ balance
เพราะว่าถ้าเราไปกิน ของอร่อยที่เราคิดว่าอร่อยของหวานปั๊บพอเครียดทีกินทีเครียดทีกินทีเดี๋ยวมันก็เครียดอีกบ่อย
อืม อืม ก็ส่วนหนึ่งใช่
ๆอืม
หรือจริงๆอ่ะอย่างของปั้นก็จะมีสองอย่างอาหารเนาะแบ่งเป็นอาหารใจ
อือฮึ
กับอาหารร่างกาย
ไอ้ยะ
เออก็จะให้โควต้าอาหารร่างกายมากกว่าสักแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อืมอืม
อาหารใจสามสิบเปอร์เซ็นต์อาหารใจที่บอกก็คือเรากินอะไรที่เราแบบอยากกินอ่ะ
อืมอืม
บางทีแบบอยากกินช็อกโกแลตอยากกินเค้กอยากกินไอติมก็เป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เรา balance กับอาหารสุขภาพ
อืม
ควบคู่กับการออกกำลังกาย
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกินดีตลอดเวลา
ใช่ก็คนอะเนาะมันก็มีแบบบางทีอยากกินหมูกระทะอย่างเงี้ยก็กินเหมือนกันแต่เราก็เลือกเอา
อือฮึ อือฮึ อืมอืมอืม
กินยังไงให้มันแบบไม่ได้ทำร้ายสุขภาพมากเกินไปอืม
อืมโอเค และอีกอย่างคือ <coughs> มันคนอ่ะเดี๋ยวนี้รู้แหละว่ามันจะต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพแล้วก็ต้องดูแลเรื่องการกินอ่ะออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งถูกไหม
อืม อืม ใช่ค่ะ
มันก็จะมีผลทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพร่างกายใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเวลาที่เรากินดี
อืม
อยากหุ่นดีอยากสุขภาพดีแต่ต้องคอยมานั่งแบบภาวะพะวงกับการกินการใช้ชีวิตมันเครียด
อืม คือจริงๆจะบอกว่าเครียดเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าอย่างความเครียดมันทำให้ร่างกายเรามันอักเสบอย่างที่บอกเนาะ
อืม
แทนที่เราจะดีแบบ mental health ดีสุขภาพดีอะไรดีกลายเป็นแบบแย่ไปอีกอะไรเงี้ยปั้นยกตัวอย่างเคสคนหนึ่งแล้วกันค่ะ มีคนไข้เป็นมะเร็ง เครียดมาก strict มาก ฉันจะต้องกินแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะว่าเขากลัวโรคจะแบบกำเริบถูกไหมคะ
อืม
แล้วกลายเป็นคนรอบตัวก็ depress ไปด้วย เพราะว่าเขาแบบเครียดแล้วดูไม่มีความสุขเลย หลังจากนั้นพอแบบปรับ mindset ใหม่ว่าโอเคเขากินอะไรได้บ้างที่ปลอดภัย เขามองอาหารใหม่แบบไม่จำเป็นจะต้องไป strict ขนาดนั้น แล้วพอมีความสบายใจขึ้น เขายังคุมอาหารอยู่นะ คุมเหมือนเดิมเลย แต่ mindset เปลี่ยน คนรอบตัวก็มีความสุขขึ้น เขาก็ยิ้มแบบแบบมีความสุขจริง ๆ มากขึ้น
อืม
แล้วเวลาไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ยังชม คือกลายเป็นว่าแค่ปรับ mindset ปรับ emotional ลดความเครียดได้ สุขภาพดีขึ้นด้วย อืม
อืมโอเค
ก็เลยบอกว่าคุมได้ balance ทั้งแบบสุขภาพใจและอาหาร เพราะบางทีเครียดเกินไปมันแทนที่จะเป็นผลดีอะ
อืม แต่เขารู้สึกว่าอาหารสุขภาพไม่อร่อย
ก็เปลี่ยน mindset ด้วยคิดว่ามันอร่อย <laughs> คิดว่ามันอร่อย มันอร่อยในแบบของมัน
มันอร่อยในแบบของมัน มันจะเครียดกว่าเดิมไหมแบบเฮ้ยมันกินแล้วแบบ
ไม่เราไม่เครียด มันอร่อย
<laughs> มันอร่อยใช่มันอร่อยนะ
อืม มันอร่อยแบบมันอร่อยแบบธรรมชาติ
ตอนนี้พี่เริ่มเครียดละ <laughs> อร่อย
อ๋อมีมีอีกอันหนึ่งเป็น mindful eating ค่ะ ก็ช่วยได้
อือฮึ ยังไง
เหมือนเรากินแบบมีสติเนาะกินช้าๆแบบอ่ะแก้วกาแฟนี้มันให้อะไรบ้าง
อื
กินเท่านี้ก็พอแล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรอ๋อถ้าใครเป็น
ม
depressed หรือ anxious ลดคาเฟอีนก็ช่วยได้ อืมก็ก็เป็นอันหนึ่งที่ควรลด
อืม เออเออแต่เคยได้ยินว่าแบบเขาแนะนำให้กินช้าๆใช่ไหมพอกินช้าเรารู้สึกว่าเราจะกินได้น้อยลง
อืม อืม ก็ด้วยเคี้ยวให้ละเอียดก็สำคัญ
อืม
หรือใครที่อยากลดน้ำหนักกินช้าก็เป็นเทคนิคนะเคี้ยวแบบนับไปเลยหกสิบครั้งอะไรเงี้ยเคี้ยวอะ
อืม ตอนหนึ่งคำอะนะ
ต่อหนึ่งคำถ้าเป็นปั้นก็น่าจะชั่วโมงครึ่ง
แล้วจะหมดหมดจานเมื่อไหร่
แล้วที่เพื่อนๆก็จะชอบแบบแซวว่าเป็นคนเคี้ยวเอื้องพอเคี้ยวช้า เหมือนตอนเรียนน่ะ อาจารย์บังนั่งบังคับแบบให้เคี้ยวหกสิบครั้งต่อคำ
นี่วิชาอะไรครับ
<laughs> จำจำไม่ได้เลย
มีด้วยเหรอบังคับเคี้ยวหกสิบครั้งต่อวันสอบการกิน
ต่อต่อคำใช่ใช่ใช่
แต่แต่แต่จริงๆผมว่าเรื่องนี้น่าทดลองนะเพราะว่าเคยเหมือนกันเคยว่าแบบคือเราอ่ะเป็นคนกินเร็วเมื่อก่อน
เขาก็อยากให้เป็นงั้น อืม อืม
แล้วก็กินแล้วกินเร็วเสร็จปุ๊บเนี่ยใช่มันท้องอืดแล้วก็แบบยัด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 เข้าไปกินหมดจานหนึ่งปุ๊บรู้สึกว่าอิ่ม
ท้องอืด ค่ะ
ก็ต้องยัดเข้าไปจานที่สอง
อืมรู้ตัวอีกทีอิ่มเกิน
อ่ารู้ตัวอีกทีคือแบบอ่าตัวจะแตก
อืมอืมอืมก็ถ้ากินช้าๆเหมือนให้เวลากระเพาะได้สื่อสารกับสมองนิดนึง
อ่า อืม
ว่าแบบเออฉันมีอาหารเข้าไปแล้วนะเราไม่ได้หิวแล้วนะน้ำตาลในเลือดเราเริ่มเพิ่มและมันก็จะเริ่มอิ่ม อืมเป็นกลไกร่างกายพอเรากินไวอ่ะมันไม่ทันบอกเลยว่ามีอาหารแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
มันก็เต็มโดยที่ไม่รู้ตัวอืม
แต่จริงๆอาหารสุขภาพก็ดีนะ
อืม
คือมันทำให้เรากินกินช้าลง
เราก็จะกินได้น้อยลง อ๋อ
อืมกินน้อยลงด้วยเออ
ก็ดีแปลว่าเป็นข้อดีอืม
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้มีมีอีกเรื่องก็คือ เฮ้ยไอเรื่องของแบบมานั่งกังวลว่าแบบเราจะต้องกินอะไรสารอาหารให้ครบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในในฐานะของนักกำหนดอาหารเนี่ยเราซีเรียสขนาดไหนกับการที่ว่าโปรตีนจะต้องเท่านี้นะ
อืม
สารอาหารจะต้องเท่านี้นะในแต่ละวัน
จริงๆก็ อันแรกคือกินให้หลากหลายอย่างที่บอกหลากสีเนื้อสัตว์ก็เปลี่ยนชนิดไปเรื่อยๆเพราะว่าสารอาหารเขาก็ไม่เหมือนกันอีกเหมือนกัน
อืม
คาร์โบไฮเดรตก็เน้นเป็นเชิงซ้อนเชิงซ้อนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียไม่ขัดสีไม่แปรรูปอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบเต็มเมล็ดละกัน
อืม
ก็จะมีใยอาหาร
ข้าวสารก็ใช้ข้าวสารเปลือก
ใช่
อืม
ลองดูค่ะบอกแล้วบอกด้วยนะคะ
ไม่แก้ให้กูเลย เยี่ยมโอเคทีนี้ในเรื่องของการกินเนี่ยเรารู้เรากินยังไงให้สุขภาพดีกินยังไงให้ไม่เครียดใช่ไหม
อืม
แล้วก็กินเออไม่ใช่แล้วก็ทำยังไงให้เราดูแลเรื่องการกินได้แบบไม่เครียด
ค่ะ
ตัวคุณปั้นเอง
อืม
มีวิธีปรับ mindset ยังไงไอ้เรื่องของแบบการดูแลสุขภาพหรือจริงๆเป็นคนต้องปรับไหม
ปรับไหมเหรอ
เออ
ก็
เพราะดูดูดูแฮป
ไม่รู้แฮะ ไม่รู้ตัวใช่ปรับแบบไม่รู้ตัวก็ต้องปรับแหละก็ต้องปรับแหละอืม
เออดู happy ดูแบบ อืม เมื่อก่อนเป็นคนดูแลอย่างนี้อยู่แล้วมั้ยเรื่องการกินเรื่องการอะไรนี้
ถ้าเทียบกับ ก่อนที่จะมีความรู้เรื่อง nutrition
อืม
ก็กินผิดกินแบบเด็กๆเป็นคนที่เดินคีบมันหมู
อืมอืม
บนหมูกระทะที่มันแบบเกรียมๆแล้วอะ
เรามากิน
แล้วมากินแบบยิ่งไปปาร์ตี้กับเพื่อนมีหลายเตาโอ้โหกินมันหมูทุกเตา เป็นเด็กอ้วนมาก่อนค่ะเออ
เมื่อก่อนอ้วนเหรอแล้วทำไมอะไรที่ทำให้แบบเปลี่ยนจากเด็กจ้ำม่ำคนนั้นมาเป็น
อืม อยากสวย
อ๋อมันเริ่มมาจากจากสวย
อยากสวยอยากหุ่นดี
อืม
ก็เลย เริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้นถ้าตอนเด็กนะแล้วก็เริ่มมาปรับอาหารจริงๆก็คือตอนที่เริ่มมีความรู้เรื่อง nutrition นี่แหละอืม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็จะคุมเองก็มหาลัยอะ
ตอนเริ่มอยากสวย
ปีสามอ๋อตอนอยากสวยเหรอมสี่
อ๋ออยากสวยตอนมสี่
ค่ะ มสี่อยากสวยแหละอืมไม่ไม่อยากแบบอ้วนดำและ
อืมอืมอืม แล้วพอเริ่มเริ่มปรับได้ก็คือช่วงมหาลัย
ใช่ค่ะก็ค่อยๆลดมาเรื่อยๆจน stable เนี่ยก็คือเป็นช่วงมหาลัย
อืมแล้วก็กลายเป็นคนสวย
สวยไหมคะ <laughs> ไม่คือจะบอกว่าสวยไม่สวยมันควรที่จะต้องเป็นแบบคนอื่นบอก
<laughs> อืมอืมดูดูหน้ามันดิ
แต่ทุกวันนี้ก็มีแต่คนบอกนะ
<laughs> บอกว่าอะไรครับ
เพียวเลี่ยงบอกว่าเป็นคนน่ารัก
อ๋อเป็นคนน่ารักน่ารักน่ารักอยู่น่ารัก
คือปั้นก็เป็นคนชอบกินชาบูหมูกระทะ
อือฮึอือฮึ
อืมเราก็ใช้เทคนิคที่บอกได้นะเป็นแบบจานอาหารสองหนึ่งหนึ่งแต่มันแค่เปลี่ยนจากจานเป็นกระทะเฉยๆ
อ
อืมืเราก็ใส่ผักเยอะๆอะไรเงี้ยเนื้อสัตว์ครึ่งหนึ่งข้าวแป้งถ้าไม่สนใจถ้าไม่ค่อยกินก็ก็กินเนื้อแทนเป็นโควต้าเนื้อกับผักแทน
ม แต่ แต่ว่ามันเป็นปิ้งย่างนะ
ก็ได้ ก็มันก็ไม่ค่อยดีหรอกอย่าไปกินทุกวันเพราะว่าพวกนี้มันก็มีสารเขาเรียกอะไรก่อมะเร็งมากขึ้น
อืมแล้วปกติกินบ่อยไหม
ถ้ากิน อืม อย่างเดือนนี้ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อ๋อเป็นเป็นเดือนเดือนไป
ใช่เป็นเดือนเดือนไป
ก็จะมีโควต้าของความสุขของเราเล็กๆน้อยๆให้เรากินไป
อืมอืมอืม
ทีนี้ <coughs> ถามงี้ดีกว่าคือคนน่ะอยากใส่ใจสุขภาพแหละ
ค่ะ
แล้วก็อยากหุ่นดีอยากสวยใครก็อยากสวยผู้หญิงผู้ชายก็อยากหุ่นดีอยากหล่อใช่ไหมอ่ะสมมุติเรา
อืม อืม ใช่
เขาอยากจะเริ่มทำ แต่มันรู้สึกว่าแบบ คือคนอ่ะเวลาที่มันจะไปลุกขึ้นไปอาจจะสมมติออกไปไปออกกำลังกายตอนเช้าอย่างเงี้ยโอ้โหมันใช้ความพยายามเยอะมากเลยนะสำหรับคนที่ที่มันไม่เคยผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ยังต้องใช้แบบกว่ามันจะเป็น
อืม อืม
habit หรือว่ามันกลายเป็นนิสัยเนี่ย
อืม ใช่
มันต้องผ่านกระบวนการเยอะหรือแม้กระทั่งการกินก็ตามแต่ กินกินให้ดีอย่างเงี้ยมันก็จะผ่านกระบวนการว่าแบบ เราต้องปรับเปลี่ยนเราต้องใช้ความพยายามเราต้องใช้ความอดทน
อืม
มีมีแง่คิดอะไรที่แบบอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยในช่วงเวลาที่เราจะ ผ่านพ้นมันไปได้อย่างเงี้ยเหมือนตอนที่คุณปั้นผ่านผ่านมันมาได้
อืมอืมอืม
เออมีข้อแนะนำยังไงให้กับคนเหล่านั้นที่เขากำลังจะพยายามเริ่ม
อืม
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้น
อืมจริงๆมันก็เหมือนการเซตแบบ intention ให้แข็งแรงพอเหมือนเซตเป้าหมายละกันให้มันแบบหนักแน่นมากพอแล้วก็มีวินัยแต่จริงๆก็คือเป็นกำลังใจให้แหละแล้วเราก็ต้องคอยชื่นชมตัวเองหรือทำเขาเรียกว่าอะไรเลือกการเปลี่ยนแบบเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งไปแบบหักดิบเลยถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะเป็นคนตะบะแตก
อืม อืมอืม
เหมือนการปรับอาหารก็ ก็เป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เนาะเราค่อยๆปรับทีละนิดเหมือน small win นะคะมันก็จะง่ายกว่าสมมติอาทิตย์นี้
อืม
challenge ว่าจากเดิมเรากินน้ำหวานวันละสองแก้วอาทิตย์นี้จะกินให้เหลือวันละแก้วเดียวแล้วลดหวาน
อืม อืม
อ่าทำได้และหนึ่งอาทิตย์มันเริ่มชินอาทิตย์หน้าเพิ่มใหม่อีกสักหนึ่งอย่างวันวีคนี้ฉันจะกินผักเพิ่ม
อืมอืมอืม
วันละหนึ่งทัพพีหรือหนึ่งเมนูอย่างเงี้ยเริ่มชินและเปลี่ยนใหม่
อืม อืมก็คือตั้งเป้าหมาย
อืม โกให้มันเล็กๆซอยเล็กๆเหมือนกันกับแบบไลฟ์โค้ชก็จะชอบบอกว่าอย่าเพิ่งไปตั้งเป้าหมายเป้าหมายกว้างอะเป้าหมายระยะยาวมันต้องมีแต่ว่ามันก็ต้องซอยให้มันย่อยๆด้วย
อ่า อืมอืม
คล้ายๆกันก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่ทำง่ายแล้วก็ ไม่เครียดเกินไปอืมค่อยๆปรับค่อยๆปรับไปก็ด้วยค่ะอืม
ทีละก้าว
ทีละก้าวก้าวสั้นก้าวยาวไม่เหมือนกันอืมเราต้องสำรวจตัวเอง
ก้าวอืม ก็ก้าวทีละก้าวนะครับใครก็ไปสนับสนุนโครงการ
แต่ต้องเริ่มก้าวก่อนนะคะ
อ
อื
ื มอ่าต้องเริ่มก้าวก่อนอ่าใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นก็ไม่เปลี่ยนต้องเริ่มก้าวเลย วินัยก็สำคัญ
แต่จริงๆเรื่องนี้มันก็ช่วยได้เนอะพอเราชนะไปก้าวหนึ่งปั๊บมันก็มีกำลังใจ
อืม ใช่
อ่าอยากจะไปก้าวต่อไป
ใช่ อืม
อ่าดังนั้นก็ต้องเอาก้าวเล็กๆก่อนให้มันชนะไปให้มันมีกำลังใจให้เราไปก้าวที่สองก้าวที่สามก้าวที่สี่
อืมอืม ถูกต้อง อืม
อืมโอเคแล้วก็ก้าวต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
อ่าโอเคทีนี้อยากให้คุณปั้นฝากหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างก็คืออย่างเพจ iWealthy ทำเกี่ยวกับอะไรตัวคุณปั้นเองทำเกี่ยวกับอะไร
อืม อืม ได้ค่ะ ก็ปัจจุบันปั้นเป็นที่ปรึกษาเรื่อง nutrition ค่ะ จะเป็นบริษัทหรือว่าเป็น personal ก็รับหมดเลย
อืม
แล้วก็มีเพจ iWealthy ค่ะ เป็น Wellness Media and Organize จ้างได้
อืม
หรือใครที่เคยรู้จัก iWealthy เคยมาจอยคลับ iWealthy อยู่แล้วอะค่ะ ก็ก็มาจอยกันได้เรื่อยๆ
อืม
มีกิจกรรมหลากหลายให้มาลอง อืม มีอะไรอีก อ๋อ เป็นต่อค่ะ ยัง on air อยู่ ยังยังมีถ่ายทำกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มครึ่งช่องวันสามสิบเอ็ด
อืมก็ใครอยาก <coughs> ดูผลงานของคุณปั้นก็ไปติดตามได้ในเป็นต่อนะครับ
ถูกต้องค่ะ
หรือถ้าแบบอยากเข้าไปร่วมงานกับเพจ iWealthy ก็เข้าไปที่เพจได้เลยนะครับเป็นต่อในเล่นเป็นอะไรนะ
อืม มาได้ น้องอิ่มค่ะเลขาพี่หมอน
น้องอิ่ม เลขาพี่หมอน
แม่บอกว่ามีแฟนเป็นผู้หญิง ก็ดีกว่ามีแฟนเป็นผู้ชายชัวร์ๆค่ะ
หมดกันกู
ใช่
นี่เราต้อง on air ทุกตอนเลยไหม
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็คืออืมอืม
อาจจะมีไม่ได้เห็นบ้าง
อืม
บางวัน
บางวันแต่ไม่ต้องห่วงไม่หายไปไหน
ไม่หายไปไหนค่ะ เราจะอยู่จนกว่าพี่ๆจะเบื่อหน้าเราก็จะไม่ไปไหน
โอเค
<laughs>
อ้อนเก่งเนอะ เป็นคนที่แบบว่า อะไรนะ มี
เป็นคำชมถูกไหมเนี่ย โอเค
<laughs>
<laughs>
เป็นคำชมเป็นคำชมอ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องปั้นมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จะให้เกียรติรายการเราแล้วก็มาแบ่งปันเรื่องดีๆโอกาสหน้าจะขอเชิญมาใหม่
ยินดี ได้เลยค่ะ
นะครับมาพูดคุยกัน
ยินดีค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามน้องปั้นกันไว้นะครับที่เพจ iWealthy นะครับแล้วก็ติดตามผลงานของเธอด้วยสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ